เพลงโอ้โหเมื่อกี้คือ อะไรอ่ะ
อ๋ออย่าเขินอย่าเขิน มันสวยใช่ไหม
สวยครับ
สวยมาก เอ้ย
เมื่อกี้คือแบบจังหวะพร้อมเพรียงกันมากเลยกับแบบเหมือนเก่งเอาไว้3 นาทีแล้วก็เอามือลงไปด้วยกัน
โอ้ย ไม่เจอทุกคนนานคิดถึงทุกคนมากเลยอ่ะ
อากาศ คือข้างนอกอ่ะร้อนมากเลยนะแต่พอเดินเข้ามาที่นี่กว้างก็กว้าง
จริง อืม
เย็นก็เย็น
เออสะอาดก็สะอาด
ของ ใช่โอ้โหของก็น่าซื้อ
อืม
อยากย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่นี่จังเลยครับ
ไม่ใช่แค่ของที่น่าซื้อคนก็น่ารัก
แน่
เมื่อกี้ข้างนอกอากาศร้อนแต่อยู่ตรงนี้ก็ร้อนเหมือนกัน
อุ้ยแต่คุณเดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวปกปิดนี่คือดีแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เขากล้ามโตกับผมไปแล้วนะ
โอ้
เป็นแบบว่าโตแล้ว
โตแล้ว
ใช่อาจจะได้กล้ามมาปกป้องพี่แล้ว
ไม่ของผมมันยืดขยายได้อ่ะเอาไปชนปาก เอาทุกคนเคยเห็นไงที่เขาใน X ว่าเฮ้ยทำไมเอาโพส กล้ามเนื้อขยายกับหดได้เหรออะไรอย่างนี้ผมสวิชปรับดู
พี่ก็กล้ามพี่ก็เป็นเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วเริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มกินเยอะแล้ว
เอ้ยแต่คุณหุ่นดีมากหุ่นดีไหมครับ
พอให้เราร้อง2 เพลงแล้วครับวันนี้เราเริ่มจากครึ่งชั่วโมงแล้ว
เราสนุกไงเราคิดถึงแฟนคลับไงครับใช่ไหม
อยาก ใช่ไหมคิดถึงไหมครับ มีใครยังไม่ได้ซื้อบัตรต้าห์อู๋ ออฟโรด Love Venture ไหมครับ อ๋อมันหมดแล้ว มีแค่คนซื้อบัตรไปอัพก็ปล่อยเข้าไปนะครับ เขาจะ ได้มาดูแทนนะฮะเขาจะได้ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวมีกิจกรรมไม่รู้จะมีกิจกรรมหรือเปล่า
เฮ้ย
อะไรเห็นอยู่นะพวกนี้
กิจกรรมก็ต้องไปวัดป่ะ
ทำไมนะเอาเฉลยผมเชื่อว่าคนหลายคนอยากรู้ทำไมถึงต้องไปวัดกิจกรรม
จะได้มีบุญกับเขาบ้าง แต่ผมว่าก่อนไปวัดอ่ะเราไปฟังเพลงต่อไปกันดีกว่า
รู้ไหมครับว่าจะร้องเพลงอะไร
ไม่รู้
ผมเชื่อว่ามันเป็นเพลงจุดเริ่มต้นของพวกเราทั้งสองคน
อ่ะ อีอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยครับ อ่ะร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ มา เชื่ออุ้ยบังเอิญมาเจอกันพอดีเลย เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความต้องการจากใคร มันทำให้สองเราได้มาเจอกัน
เธอเพียงแค่เดินผ่านพ้นฉันเพียงแค่วนผ่านไปแต่ทำไมหัวใจเราจึงผูกพัน
หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้
แต่ก็ทำให้หัวใจ
ที่ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญในชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเธอกับสิ่งที่ฉันรอ
จะบินข้ามไปที่ฟ้าหรือว่าจะไปที่ใดแต่ก็ยังไม่พ้นที่เราจะเจอกัน
ที่โลกมันก็แบบนี้คงมีเหตุผลของมัน ที่ทำให้ฉันได้มาเจอเธอ
หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้
แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญในชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ เหมือนเธอคือสิ่งที่ฉันรอ ไปไหนไม่รู้ มาโกโวเซลไงครับ Yeah
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดท้ายทุกคน ช่วยร้องเพลง
ที่ใครมันคิดไว้ ทำให้หัวใจ ไม่ใช่รักใครสักคน เพราะมาก มา
บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญในชีวิตฉันไป แค่แรกเจอ ที่พบเธอ เหมือนเธอคือสิ่งเพราะเธอคือสิ่งเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ มีใครรอพวกเราบ้างครับผมมีใครรอพวกเราบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหม
เพราะเธอคือสิ่งที่ฉันรอ